สูตรข้าวเหนียวนิ่มแม้จะเย็นแล้วก็ยังนิ่มได้ทั้งวันนะคะ คลิปนี้นะคะจะมาแบ่งปันสูตรข้าวเหนียวนิ่มที่สร้างหลักล้านได้ในการขายข้าวเหนียวหมูปิ้งของครูพินนะคะ จากการที่มาขายหมูปิ้งแรกๆนะคะ ไม่มีสูตรข้าวเหนียวเลยนะคะข้าวเหนียวแข็งบ้างนะคะ มีลูกค้าเอามาคืนก็จะแก้ปัญหาให้กับตัวเองทุกวัน แรกๆก็จะเครียดเหมือนกัน เอ๊ะจะทำยังไงถึงจะได้ ข้าวเหนียวที่สูตรนิ่มๆกินแล้วอร่อยนะคะ ต่อให้หมูปิ้งอร่อยยังไงนะคะ แต่ถ้าข้าวเหนียวแข็งก็ไปไม่รอดเหมือนกันนะคะ ข้าวที่ครูพินนำมานะคะครูพินก็จะไม่รู้ว่าพันธุ์ข้าวอะไรเป็นยังไง แต่สิ่งที่ตัวเองทำก็คือข้าวพันธุ์อะไรก็ได้ ขอให้มันเม็ดสวยเม็ดขาวนะคะ หุงแล้วมัน ขึ้นหม้อนะคะน่าทานนะคะ ก็เลือกข้าวที่มันไม่เหลืองเกินไปหรือไม่มีมอดไม่หัก แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วสำหรับครูพินนะคะ จะข้าวเก่าหรือข้าวใหม่ครูพินก็สามารถที่จะทำให้มันนิ่มได้ด้วยสูตรนี้ค่ะ ไปดูคลิปกันเลย นี่คือข้าวที่เราแช่เตรียมไว้แล้ว เตรียมแช่ไว้แล้วนะคะ ล้างน้ำประมาณ3น้ำ 3-4 น้ำนะคะ เพื่อให้ยางข้าวมันออกนะคะ แช่ไว้ประมาณ3ชั่วโมง เนาะ เพราะว่านี่เป็นข้าวใหม่นะคะ แต่ถ้าเป็นข้าวเก่านะคะ ควรแช่6ชั่วโมงเนาะ แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาด แล้วเดี๋ยวครูพินจะพาไปเตรียม ต้มน้ำร้อนนะคะ นี่ครบ3ชั่วโมงแล้วเตรียมที่จะนึ่งแล้วนะคะ เราก็เตรียมต้มน้ำร้อนให้เดือด เราก็เตรียมต้มน้ำให้เดือดนะคะ เพื่อที่จะไปล้างก่อนที่จะ ซาวข้าวรอบสุดท้ายขึ้นนึ่งนะคะ ถ้าเผื่อเราแช่ข้าวเยอะ เราก็ต้มน้ำให้เยอะ อันนี้เพื่อที่จะนึ่งทานเองข้าว1โลก็ต้มน้ำนิดหน่อย เพื่อที่จะแช่ก่อนนึ่งนะคะ นี่นะคะ เอาน้ำร้อนที่เราต้มเดือดแล้วนะคะ มาล้างน้ำที่เราแช่ข้าวไว้แล้วนะคะ มาล้างน้ำ อีกรอบหนึ่ง นี่น้ำที่เราต้มให้เดือดนะคะ ก็ใช้ อุปกรณ์คนนะคะ เพื่อที่จะ ล้าง ยางข้าวที่มันอยู่ใน ข้าวออกนะคะ ล้างให้หมดมันสะอาด จะได้สะอาดนะคะ คน แช่ไว้ประมาณ 15 นาทีนะคะ ให้ยางข้าวมัน ก็เทน้ำยางข้าวออกนะคะ เพื่อที่จะไป อันนี้ข้าวยังไม่สุกนะคะ แค่แช่น้ำร้อนให้มันนิ่มหน่อยนึงนะคะ เพื่อที่จะเตรียมไปนึ่ง อีกรอบนึงนะคะ เราก็จะได้ข้าวนิ่มๆเนาะ เนี่ยคนแล้วก็เดี๋ยวเทน้ำร้อนทิ้งนะคะ ให้มันเย็นก่อน แล้วก็เตรียมไปล้างน้ำเปล่าที่สะอาด แล้วนะคะ ล้างอีกสัก2น้ำ3ได้เลย เนี่ยค่ะ พอเตรียมที่จะแช่น้ำร้อนแล้วนะคะ ล้างน้ำร้อนแล้วก็เตรียมเข้าหวด เพื่อให้น้ำมันออกให้หมดนะคะ สะเด็ดน้ำโดยการที่มาพักข้าวสารอยู่ในหวดนี้นะคะ หรือบางคนเขาก็จะเอาพักไว้ที่ซึง ที่เป็นรูเล็กๆนะคะ หรือถ้ารูกว้างก็เอาผ้าขาวบางรองนะคะ แต่ครูพินจะใช้หวดเนาะเพื่อให้น้ำมันซึมสะเด็ดน้ำให้แห้งก่อนค่อยนำไปนึ่งนะคะนี่นะคะนำมาหวดแล้วก็ตั้งหม้อไฟได้เลยนะคะ แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีหรือ 20 นาทีนะคะ ให้ข้าวสุกนะคะ นี่นะคะ ขั้นตอนนี้เราก็เปิดฝา ข้าวดูนะคะ เปิดฝาข้าวดูแล้วก็ดูว่าข้าวสุกแล้วนะคะ นี่คือข้าวสุกแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ขั้นตอนนี้ นี่สำหรับนึ่งเองเราก็ไม่ต้องไปทำขั้นตอนไหนอีกแล้วนะคะ เพียงแค่ดูว่ามันสุกแล้วก็ ถ้าเผื่อนึ่งเยอะนะคะ ก็จะใช้ทัพพีคนแบบนี้นะคะ คนกลับไปกลับมานะคะ แล้วก็เพื่อที่จะ นี้ราดลงไปนะคะราดลงไปนะคะ นี่คือดูขั้นตอนน้ำราดลงไป แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ ปิดฝาทิ้งไว้ ไว้อีก15 นาทีนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำที่เราราดลงไปนี้ให้มันหยดลง ในหม้อนึ่งนะคะ ให้มันสะเด็ดน้ำในหม้อนึ่งนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะจะเวลาเรานึ่งเยอะๆแล้วเผื่อ มันเหลือนะคะ เผื่อลูกค้าเอาไปกินทั้งวันนะคะ มันก็จะ ยังนิ่มอยู่นะคะ ขั้นตอนนี้เนาะเราอุไว้ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ แล้วก็จะนำไป ใส่ถุงหรือนำไปทานได้เลยนะคะ